ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไอ้เรื่องง่ายๆเนี่ย ที่พี่จะส่งเอกสารไปต่างสาขาเนี่ยผิดซ้ำผิดซากมากี่ครั้งละ
เขาไม่ได้ตั้งใจอะบ
อะ
ี
บอกอีกครั้งนะ ว่าอย่าเรียกเขาเรียกบีที่ทำงานอีก
4 ครั้งค่ะ
ว่า
ก็พี่เอบอกว่าให้หน่อยแน่เป็นคนจดนี่คะ
ครั้งแรกเนี่ย พี่จะส่งเอกสารไปศาลอาญาเราส่งไปที่ไหน
ศาลอาญา
และครั้งที่สองพี่จะส่งไปหอการค้าเราส่งไปที่ไหน
เสาชิงช้า
แต่
จดได้แม่นยำมาก ไม่เสียแรงจริงๆ
ก็มันออกเสียงอะ
อะ
แต่ว่าเขาก็
อะ
จริงค่ะ
ถ้าเรื่องง่ายแบบนี้ ยังทำไม่ได้อีกอะ ไม่ต้องนั่งที่ฟอนต์มาตลอดชีวิตเลยเหรอ ฮะ คิดสิคิด
โอเคป่ะเนี่ย
ไม่โอเค